สวัสดีค่ะ ฟัง topic ดีๆกันไปแล้วก็ฟัง topic ดราม่าเศร้าเคล้าน้ำตากันไปแล้วนะคะ ทีนี้ topic สุดท้ายของค่ำคืนนี้ค่ะ จะเป็น topic เซ็กซี่น่ารักละมุนละมุนบ้างนะคะ ผู้อ่านเพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำสวดมนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ topic ก่อนนอนในคืนนี้ส่งคุณเข้านอนหลับฝันดีก็คือ คืนนี้ใครกันที่เขาคิดถึงคุณเพ้อถึงคุณอยากให้คุณมาเป็นหมอนข้างของเขานะคะ topic นี้สำหรับสาวโสดแล้วก็ไม่โสดแบบมีคนคุยมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ผู้ชายคนนั้นหรือว่าบุคคลเหล่านั้นสุภาพบุรุษท่านนั้น ใครกันที่อยู่ใน คอลเลกชันของคุณอยากจะมีคุณเป็นหมอนข้างในคืนนี้ค่ะ ใช่ค่ะ คนคนนั้นนะคะเป็น ผู้ชายราศีนะคะ มังกร กุม ตุลนะคะธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์ร้อนแรงเหมือน The Sun แล้วก็ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์แบบว่าเย็นละมุนเหมือนพระจันทร์ อีกคนก็คือผู้ชายที่เกิดวันศุกร์นะคะ ใจดีหนักแน่นบึกบึนค่ะ ใช่ สามวันนี้นะคะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์ค่ะ บุคคลสามท่านนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในราศีใดที่บอกไปหรือว่าวันใดนะคะ คืนนี้เขาอยากมีคุณอยู่ในอ้อมกอดค่ะ คุณไม่ว่าจะเป็นสาวราศีใดก็ได้เขานะคะ อยากนอนหลับไปกับคุณ อยากแบบว่า Good night kiss กับคุณ อยากให้มีคุณอยู่ข้างกาย เคสนี้ในกรณีที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอกันในวันนี้หรือว่าค่ำคืนนี้นะคะ เขาแบบว่าแอบยิ้มแล้วก็แอบหัวเราะคิกคักกับหมอนข้างว่าแบบอยากให้คุณมาอยู่ข้างๆเขา เขาคิดถึงคุณ เขาแบบว่าฝันว่าเมื่อไหร่น่าจะถึงวันที่เราได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะกอดคุณแน่นๆไม่ปล่อยมือเลย ใช่ ผู้ชายวันอาทิตย์ วันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์ เป็นผู้ชายที่แบบว่า มีความรักที่ละมุนอ่อนโยนนะคะ แบบว่าไม่รีบร้อน แต่ว่าโรแมนติก แล้วก็พูดน้อยต่อยหนัก ใช่ เป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยแสดงอะไรกับคำพูด แต่ว่าจะชัดเจนที่การกระทำ สมมติว่าเจอกันเขาจะแบบว่า จะไม่พูดว่าแบบ เออ ที่รักอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนวันอื่นนะ เขาจะแบบว่าเดินดุ่มๆๆเข้ามากอดคุณเลย สมมติว่านัดเจอกันแบบว่า อ่า กลางห้างอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบว่าแบบเขินๆไง เพราะคุณรู้ว่าอีตานี่แบบว่าเป็นแบบเนี้ย แบบลุกลามอะไรเงี้ย เขาก็จะเดินมาแบบ สะกิดคุณแล้วก็แอบหอมแก้มคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แบบจับมือคุณเดี๋ยวนั้นเลย แบบต่อหน้าผู้คนเขาไม่อายด้วย แต่เขาไม่พูดไง แต่เขาทำเลย ใช่ กอดก็คือกอดอะไรเงี้ย เขานะคะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณ แล้วก็ เป็นคนที่คุณคิดถึง และเขาก็คิดถึงคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากให้คุณ มาเป็นหมอนข้างของเขา เขาจะกอดคุณแบบว่าทั้งคืน ตั้งแต่ เอ่อ ปิดไฟเข้านอนจนเช้าเลย เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนเลย แต่ว่าเขาก็ได้แค่คิดไง ก็แค่เพ้อไปอะไรเงี้ย <laughs> แต่ในความคิดของเขาก็คือมีคุณอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะว่าคุณเป็น ผู้หญิงที่น่ารัก แล้วก็ เขาอยากให้คุณแบบอยู่ในอ้อมกอดเขาทุกคืนค่ะ ใช่ค่ะ topic น่ารักน่ารัก ฟังแล้วแบบว่ายิ้มหลับไปเคลิ้มๆนะคะ แบบแบบดราม่ามาแบบหลายวันแล้วอะไรเงี้ย แบบเศร้ามาเยอะแล้ว ไม่เอาไม่เอา ผู้อ่านคือแบบว่าต้องแบบว่าแยกอารมณ์ให้แต่ละกลุ่มแต่ละคน ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่า Puppy Love กำลังมีความรักอะไรเงี้ย คิดถึงคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แบบเออโทรโทรคุยกัน Good night kiss อะไรเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ บางคนก็ ต่างคนก็ต่างเพ้อไง ต่างคนก็ต่างมีหมอนข้างเป็นของตัวเอง คุณก็แอบคิดว่าเขาเป็นหมอนข้างของคุณ เขาก็แบบ แอบคิดว่าคุณเป็นหมอนข้างของเขา ใช่ค่ะ หนุ่มวันอาทิตย์ วันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์นะคะ เป็นผู้ชายโรแมนติกที่อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณในค่ำคืนนี้ สิ่งดีๆแบบไหน คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรจากเขา ใช่ อยากกอด อยากหอม อยากมุดคุณอะไรอย่างเงี้ย อยากให้คุณเป็นหมอนข้างให้เขา ผู้ชายสามวันนี้นะคะ เป็นแบบ เอาจริงๆ คือแบบว่าติดหมอนข้างมาก ที่ผู้อ่านบอกว่าทำไมต้องแบบ เออ อะไรก็หมอนข้าง ใช่ค่ะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์ คือแบบว่าเป็นผู้ชายที่ติดหมอนข้างตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวไว้เลย ถ้าหากว่าคุณตัดสินใจที่จะคบสามคนนี้เป็นแฟน คุณต้องกลายเป็นหมอนข้างให้เขาแน่นอน ใช่ คุณพร้อมที่จะเป็นหมอนข้างให้คนที่คุณกำลังคิดว่าเขาอยากให้คุณเป็นหมอนข้างหรือเปล่าค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ คนคนนั้นเขาฝากนางฟ้า Random of Love มา Good Night Kiss คุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปน่ารักน่ารักให้ผู้อ่านมาให้ผู้ฟังแบบนอนหลับฝันดีนะคะ ค่ะ Good night ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เราจะมี Random แบบดีๆ อะไรมาให้ฟังก็รอติดตามด้วยนะคะ อ๋อ อีก อีกเคสหนึ่งนิดนึงค่ะ ขอบคุณสำหรับยอดกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ยอดดูชั่วโมงนะคะ แบบผู้อ่านประทับใจแล้วก็ปลื้มมากแบบ คือทุกคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรให้ผู้อ่าน คือทำให้ผู้อ่านนอนหลับฝันดีทุกคืนเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรของผู้อ่านในช่องนางฟ้า Random of Love นอนหลับฝันดีเช่นกันค่ะ Good night นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ